สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเรื่อง VIP นะครับ นี่คือระบบ VIP นะครับ เป็นระบบเติมเงินนะครับ พอเติมแล้วท่านจะอัพระดับเป็น VIP นะครับสำหรับ VIP ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 32 ระดับนะครับ ก็มีอยู่ 32 ระดับนะครับ การอัพระดับได้อย่างไร คือ 1 ยอดลงเดิมพัน 1,000 แลก 1 แต้มนะครับ ระดับ VIP ที่ต่างกันทุกวันจำนวนที่แลกได้จะเท่ากับได้เท่ากันนะครับ ก็คือเติมเงิน 1 บาทแลก 1 แต้มนะครับ ไม่มีจำกัดนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ก็เยอะนะครับ ระดับ VIP ก็มีสิทธิมากมายครับ ยิ่งเยอะท่านก็ยิ่งได้เยอะนะครับ ยิ่ง VIP เยอะท่านก็จะอัพระดับเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนกล่องสมบัติ นี่ครับ ก็เป็นได้เงินนะครับ ท่านยิ่ง VIP มักจะได้กล่องสมบัติเยอะนะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับ ก็เล่นได้หลายแบบนะครับ เล่นได้หลายเกม นี่ครับ มีหลายค่ายด้วยกันนะครับ บอลก็มีให้แทงนะครับ เกมไพ่ก็มีครับ